กรมราชทัณฑ์จัดทีมไปจู่โจมหลายครั้งแต่ทำไมถึงไม่เจอนักโทษ วี ไอ พี มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ท่านจัดไปนั่นแหละครับว่ามันเป็นใครถ้ามันเป็นผู้คุมมาจากเรือนจำอื่นอันนั้นพอเลยมันรู้กันมันถึงกันหมดนะก่อนที่มันจะลงมันก็โทรบอกกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังผมเนี่ยเคยติดคุกมาหลายครั้งนะแต่ติดไม่นานแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเข้าไปติดในช่วงที่เขาปราบผู้มีอิทธิพลและยาพอดีก็จะเจอการจู่โจมเนี่ยบ่อยครั้งหน่อยครั้งไหนที่มีไอ้พวกชุดดำมานะพวกผมรู้ก่อนแล้วสมมตินะ สมมุติว่าคืนนี้เขาจะมีการจู่โจมแต่เย็นวันเนี้ยเย็นหลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จจะไปอาบน้ำเสร็จก่อนจะขึ้นเรือนนอนเนี่ยนะรู้กันหมดแล้วว่าคืนนี้จะมีการจู่โจมแล้วรู้ได้ยังไงไอ้พวกผู้คุมนี่แหละมันบอกแต่มันไม่ได้บอกผมนะเพราะผมไม่ได้ทำยามันจะไปบอกเฉพาะไอ้พวกที่ทำยาข้างในอ่ะเพราะจะปล่อยให้เกมไม่ได้ถ้าเกมไปเดี๋ยวก็ซวยมาถึงผู้คุมด้วยเพราะไอ้ผู้คุมพวกนั้นมันถือยาเข้ามาไอ้นักโทษนี่แหละทำไอ้ช่วงนั้นนะที่มันมีข่าวออกบ่อยๆว่ามีคนเนี่ยเฟี้ยงยาเข้าไปในเรือนจำอันนั้นมีจริงไหมมีจริงแต่น้อยไอ้พวกนี้ที่เฟี้ยงเข้าไปเนี่ยส่วนมากแล้วจะเกมเกมหมดในพวกนี้เหมือนผีไม่มีสารไอ้พวกที่ทำเป็นล่ำเป็นสันกันข้างในจริงๆเนี่ยส่วนมากแล้วไอ้พวกผู้คุมนี่แหละถือเข้าไปแต่ทีนี้พอเวลามันเกมเนี่ยนักโทษส่วนมากแล้วมันจะรับจบคนเดียวข้างในระบบมันเป็นอย่างนี้แล้วในวันที่จู่โจมในวันที่ชุดดำลงเนี่ยนะไอ้พวกขาใหญ่หรือไอ้พวกที่ได้รับสิทธิพิเศษหรือไอ้พวก
แม่ออกตัวไว้ก่อนไอ้สัส
วี ไอ พี ที่ได้ขึ้นห้องเย็นกว่าเขาหรือว่าไอ้พวก วี ไอ พี ที่ชอบไปนอนอยู่ในห้องผู้คุมเนี่ยนอนในห้องแอร์นะมันก็จะกลับเข้ามานอนในแดนคือทำให้ทุกอย่างให้มันเป็นปกติเหมือนว่าในคุกเนี้ยไม่มีผู้มีอิทธิพลแล้วไม่มี วี ไอ พี แล้วทีนี้พอพวกชุดดำลงมามันก็ไม่เจออะไรไง <laughs> ข่าวรั่วไม่ใช่ข่าวรั่วหรอกก็ตั้งใจรั่วนี่แหละแล้วมาถึงเนี่ยชุดเนี้ยเขาจะเอาเงินแล้วก็ปิดหน้าปิดตามนับยอดผิดไม่ได้แล้วหน้าสั่นสั่นแล้วตบตบอย่างเดียวล้มแล้วก็ซ้ำด้วยมีบางตัวแล้วก็จะไปเดินเอียงเอียงไปเป๋ๆแบบแป๊ดๆหน่อยอะกินเหล้าหึงเลยบอกตรงแต่ในสายตาผมในช่วงเวลานั้นนะพวกชุดดำเนี่ยที่มาค้นเนี่ยเหมือนรู้มาก่อนแล้วว่าไม่มีอะไรรีบทำรีบอะไรลุกๆๆๆแบบค้นแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตบเพี้ยนเพี้ยนแล้วก็ตับตับเหมือนรีบตีเหล้าต่อไม่เหมือนกับอีกชุดนึงที่มาคือพวกชุดของทหารและตำรวจคือพวกนี้ถ้าเขามาค้นเนี่ยนะเขาจะใช้เวลาค่อนข้างนานบางทีมาค้นเนี่ยนะตีหนึ่งตีสองก็ค้นไปจนถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยค้นไม่เสร็จไม่รู้ค้นค้นหาอะไรนะคือคือพวกนักโทษเนี่ยเขาจะรำคาญคนพวกนี้มากทหารกับตำรวจเนี่ยแล้วเขาจะไม่ตบไม่เตะนะพวกนี้เขามาเฉยๆค้นนิ่งๆค้นเงียบๆแต่เจอหมดเลยและที่หนักไปกว่านั้นคือมาไม่บอกด้วยคือไม่ได้มีการรู้ล่วงหน้ามาก่อนอย่างดีสุดก็คือมีผู้คุมเนี่ยวิ่งมาแล้วตับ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 มายืนคุยกับไอ้ขาใหญ่หรือไม่ก็ไอ้หัวหน้าห้องคุยเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้หันกลับมาเฮ้ยจู่โจมนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าชุดจู่โจมมาถึงหน้าประตูคุกแล้วมีคนจากหน้าประตูคุกวอเข้ามาบอกผู้คุมที่อยู่ในแดนให้ไปบอกนักโทษอีกทีนึงถึงแม้ว่าเวลามันจะกระชั้นชิดแต่ระดับนักโทษแล้วขอแค่เวลาเพียงน้อยนิดจากหนักมันก็กลายเป็นเบาได้ใช่ไหมล่ะอย่างเช่นว่าโยนของออกไปนอกลูกกรงไอ้ที่ทำบ่อยซวยถ้าซวยเขาหาเจอพอเจอก็รับแต่ก็เจ้าของยาไม่ได้รับเองแล้วนะให้เด็กในบ้านที่ติดหนี้นะเอาออกไปรับแทนเอายามาจากไหนข้างนอกเขายิงเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้ากรมราชทัณฑ์จะจัดทีมไปจู่โจมผมแนะนำอย่าใช้ผู้คุมที่อยู่ต่างคุกกันเข้ามาจู่โจมให้ใช้คนอื่นครับฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือทหารก็ได้แล้ววันที่ไปจู่โจมอ่ะให้จู่โจมผู้คุมในเรือนจำนั้นก่อนจากหน้าประตูคุกเลยให้เฝ้าไว้ตรงนั้นห้ามยกวอห้ามเดินเด็ดขาดแล้วถ้าคุกไหนมันมีเจ้าหน้าที่ที่รู้เห็นเป็นใจให้นักโทษกระทำความผิดมันจะต้องมีตัวที่มอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาให้ไปล็อกไอ้ตัวมอนิเตอร์นั้นก่อนเพราะมันอาจจะกระจายข่าวสารให้คนอื่นรู้ก็ได้ว่าตอนนี้มีทีมจู่โจมมาอยู่หน้าประตูคุกแล้วแล้วการจู่โจมเนี่ยคุณต้องจู่โจมบ่อยๆจู่โจมอย่างสม่ำเสมอถ้าคุณทิ้งช่วงเมื่อไหร่มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าคุกเนี่ยมันเป็นสวรรค์ของคนบาปยิ่งคนนั้นชอบทำเลวมากเท่าไหร่คนนั้นจะมีความสุขและยิ่งใหญ่มากตอนที่อยู่ในคุกเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับอยู่ข้างนอกเรายังต้องลุ้นว่าคนไหนมาดีหรือไม่ดีแต่อยู่ข้างในไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเก่งไม่ดีทุกคนเพราะฉะนั้นเหยียบได้เหยียบแล้วจะใหญ่เองตามนั้นแหละ